สวัสบบดีทุกคนมันเหี้ยอยู่ในกลางนาอีกแล้วบกระจสยมาล่อหาจับเต่ามันนี่บังวอิสกระจายเต่าปะข่อยเห็นแล้วด้ข่อยจังสะมาจับนะใครย่ไม่เห็นแล้วข่อบอกว่า,าจับกนะ็ตัวนึ่งเร็วตัวหน้าเด้อนี่นะโอ้รรมาสะอาเราไ่ได้ปล่อยเยอทุกคนมึงมาโอ้ยบังเล็บมือข่อยกระดำเลยโอ้ตัวใหญ่คักเดี๋ยวเดีเห็นอีกตัวนึงนี่โอ้อันนี้ก็ตัวใหญ่คือการ กูหน้าด้วยนี่นะกู้นี่คือเขาไปได้ปล่อย mm. เขาไปได้เหลี่ยมอย่างงี้มหาเอาตามกันมาไอ,อยุนอีกตัวนึงนี่นมันกำลังกินตะหอยตัวนี้บามามันกินตะหอยเป็นอาหารเนี่ยพวกเจ้าบังมามันกำลังกินหอยอยู่เวลามันไปจุดจับมันนี่เดี๋ยวล่ตัวที่สามมันกล่องโบกโบกัดหละตอนนี้ <c oughs> <c oughs> โอ้โห มาหาจับปูกันทุกคนนีสามตัวแล้วเนี่ยนี่อุ้ยเล้วทรัพยค์คอุกเป็นจั๊สิคือบอุฟกัดใส่ใครแน่นี่ได้แล้วอีกสามตัวไปหาจับไหมแล้วทุกคนสิ่งบุคัดคิดเ้าก็เจอตัวปิงเ <c oughs> จอตัวปิงจนได้บ่าไงตัวปิงโคตรตัวใหญ่เว้ยนี่อืไมไปใส่ละอุ้ยอุ้ยตัวปิงตัวใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่คักเลยโอ้ย,อย,อยมันลอยไปใส่ละ นี VII ่ปิ f ้งโคดใหญ่สิ <uyor> ่งที Lust ่บอกาดคิดเจอตวปิ้งเออปิงโคตแก่เลยมันม <situação> ันสิไปซาสิบก็ต้องให้มันหลอดไปแล้วมันสิบัดเาดมันอยู่ในกลางนาะโอ้ยดดดดดกปิ้งแน่้ใดอยากตปิงแน่มาไปตบปูขึนัวปิงเหรอวันีเอาอ ว่ามไปทิ่มวัมนอื่นอย่าว่าอันให้เว่าใครคิดดิอันคิดดิอันแบบนี้มาป่วยจริงจริงแหละมันเขกกระปุกป่วยมันไปเฉาะอยู่ในกลางนาค่ะกำไปทิ่มไปทิ่มเซ่ยนบอลหนำอยากหาปูต่อกันเลยทุกคนสามตัวแล้วหาต่อไปโอ้ต่อหอยคือตัวใหญ่คักเลยต่อหอยก็คือมีหลายเลยทุกคนต่อหอยเซอรีค่ะตะกวางอยู่ในท้งนายามนี้แต่ว่าทำบอลได้มาหาต่อหอยมันเนียมาหาปู เดี๋ยวมูนาจะมาหาตอหอยพอตอหอยย้ำนี่ยุบาตะ่อยมันยังยังไปได้พี่เธอล้วมันยังผอมเนื่องจากว่ามันมันคือออกในจากใต้ดินมาตะหอยมันหักออกมาจากใต้ดินพอเฮาให้หน้าแล้วตอหอยมันอยู่ในพื้นดินมันก็ออกมาอยู่นาดินมาอยู่กับนามแล้วมันก็เลยยังบกยังบกพียังผอมอยู่ตะหอยเฮากระชหาตะปูก่อนว่าเขาใช้ได้ตะปูสามตัวนี่มึงไงคือมันยังจวบมันกวบแต่ป้านินหน่อย ันี้หนอนมีร้ายหลานมีกลางนาไม่เห็นแล้วว่าตุปูจะไปหายใสอีก,อก <_ d ata> จะไปหาบังตูปูแล้วหาบังตูปลาผอมดยแม่ละทุกคนตุนปลาปลาขออยู่นั่นอยู่ในหนองเนอะน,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 นี่นี่ไปแล้วอุ้ยปลาขออยู่ในหนองมันหายไปแล้ว มาในหนองมาเจออ้อยไข่อีกแล้วทุกคนหอยเซอรี่กำลังวางไข่อู่บนใจเบิร์ดเนี่หอยเซอรี่กำลังวางไข่อุ้ยกำลังใหม่นี่กำลังใหม่มาต้มหนาวเต็มเลยนี่หอยเซอรี่กำลังวางไข่เด้อหอยเชอรี่หอยปักกวางกำลังวางไข่มะมาทันมีไข่เต็มเลยเดี๋ยวจะไปหาปลาขอต่อกันเลยในปกติเขาเห็นปลาขอยอยู่วันทันเดียทุกคน ข,น,ขนัานปลาขอตัวใหญ่ยังไเจ้ไปเบิ่งกันไปลุยหาปลาขอกันให้ทุกคนได้เห็นพวกมันนี่นะปกติใอยมาเห็นตัวใหญ่ยังไอยู่แถวนี้นะปลาขอใหญ่ยังไอุ้ยน้ำขุ่นโอ้ยจริอุ้ยน้ำขุ่นเลยอุ้ยอ,ยอยมันหนึ่งไปหมดเลยน้ำแถวนี้นะใคยมาปกติเห็นปลาขอาใหญ่โคตรตัวใหญ่เลยไหมเมื่อนี่พวกว่าใครชี้เห็นมันบ้างเอาทุกคนเล็กนี่ โอ้ oh, ตัวนี้ตนี้ตัวนี้ตัวนี้อออืออู้ไปละไออันตัวหน่อยมึงหนาวใคมาเห็นตัวไหญ่ใหญ่เลยแหละตัวนี้ว่านตัวหน่อยว่ะตัวใหญ่จะใส่ระบิดอู้ปลนนี้เราโคหลายอย่อยู่ในหน่อเขาด้อเอู้ดดคนอลาุกคือตัวใหญ่ครับอ้คอยจะเอาปดุกนี้ให้ดูคอยจะปล่อยตุปูคอจะปล่อยตุปูกันทุกคนตุปูโคต้ัวใหญ่โอ้คอยผมมีอยางมาใส่ปูปลาดุกนี่ค่ะโคตรัวใหญ่คอยสู้หมให้ ก็จะชุ่มไป็นพวกเจวงอ๋อเอ้ยปลาดุกเดือดนั่นนะโอ้คือปลาดุกใหญ่แท้ว่ะอ้อปลาดุกตัวใหญ่แท้ปลาขอมันุดใส่แล้วแบบนี้แต่ชิ้นนี้ค่าปลาขอนี่เผื่อยิ่งปลาขอทำแต่จะมาเอาปลาดุกขันมันมา่ายกันจะเอาขันมันถ่ายแล้วกันแล้วเลยก็เห็นมาแต่เลเห็นปลาขอดี่แหละโอ้ตัวใหญ่เลยแหละปลาขอ มึง่หนีเส้นปลาคอยไปจักตังยินโคตหลายเลยเอ้าตงงูเจอต้งงูนะทุกคนตงงูปลาคตใหญ่เอา้าตงงูนะหัวงอตาทางนี้และเห็นแต่เห็นแต่หางมันอยู่นั่นตงงูนะนี่นี่นลายลายทุกคนเห็นไหมลายเนนั็นไหมอันนั้นตงงูเดียวอยู่นั่นนะโโอ้ห่างตงงูเอาตะหอ,อ,อยก็โคตรหลาย ตัะวโตอนปลาคอใหญ่ที่เขาเล่าว่ามันหนีไปเห็นวะไปใส่โนอปลาคอใหญ่ไหมมันไม่เห็นปลาคอใหญ่มันหนีเสียหาเบิ้งปลาคอใหญ่มันไปทา้งไงล่ะมันหนีซูไปเห็นปลาคอใหญ่ใหญ่โอ้โหมันได้ไหเห็นปลาคอใหญ่ใครสิไปอัดปลา,า,าปดุันเด้อ จะรู้คือเว้นตาหนกโอตกใจตาหนุกโอตกใจเมื่ไหรตกใจตานกอโอ้ย่าแล้วใครจะไปเอาปลาปลาทุกขันมื่หนีวะใครจะได้ป้องปลาทุกตัวปลาทุกตัวใหญ่เถอะวะโอ้โหด้นเหลออดเห็นปลาดุกใหญ่ๆจังสิน่ะปลาดุกธรรมาซาบตัวทุกคนมันอยู่ในหนองหนองนี่ก็คือเขาได้ปล่อยมาเลยแต่ปลาดุกแต่ว่ามันหักมาอยู่เองมันมาแต่ทางไหนเอาเอาไปใส่ละไม่เห็นแล้วอุ้ย อุ้ยฉลุกพ่อชี้ดหายมันวะเอาหายอุ้ยโอ้ยสุขคนไม่เห็นเอามันหนีแล้วไม่ได้กินสามมันหนีไอ้ใส่แล้ววานทุกโคตใหญ่มันหนีไอ้ใส่แล้วไม่นหนเห็นแล้วเดต้องไปจีห์ก่อน มนีปลาทุกทุกคนเห็นแต่ปลาขอปลาขอตัวเมื่อกี้นี่ยันอยู่นั้นปลาขอแต่ว่าตัวนี้ม่ได้ใหญ่เถึงปลาขอแล้วนี่นี่นี่เห็นเห็นเงาเหมือนมันนะอย่างนี้ปลาขอเนี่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 อันนี้คือปลาขอตัวนี้ปลาทุกคนไปใส่ละคือเห็นโอ้ยเห็นแต่ปลาขอเนี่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 ไปแล้วไปแล้วปลาทุกข้าหไปใส่แล้ว บ่เห็นตัวปลาดุกซ้ำอุ๊ยว่ามันตูปูค่อยออกเหรอบอสันยังอยูนี่สามตัวอยู่ตูปูเห็นอีกแล้วตูปูค่อยเอาตูปูอีกก่อนเด้ออืมตูปูนะสีโตกระไรอีกอย่างก็ได้ตูปูจ้ะปลาดุกเหยื่อค่อยว่เห็นแล้วโอ้ปลาดุกโคตรตัวเหยื่อแต่ว่าบ่เห็นเจียดายสักเลยแบบนี้มันไปทั้งเด้อ กันเกียววาสิุกินปลาทุกเหยื่อว่าใส่ปลาด่ายสบ่เห็นมันหายไปใส่ปลาหูเลยเห็นแต่ปลาคอไอ้พุ่นนี่ผู้นี้นี่ปลาคอนี่นี่ผู้เล่าโอ้โอันนี้อันอันมีหลัวมันปลาคอปลาทุกบ่อุ้ยอันนี้กับปลาคอกันผู้เล้วปลาคอคือมีหลายคักเลยปลาทุกหดูไปใส่แล้วสรุปมืุนี่คอยปลาด่ายสำเสียดาย มันจะหาจังได้ให้มันเห็นสรุปแล้วทุกคนเขาคือสิบวันได้กินตป่ปลาลูกแถวกระปลาหอหรอกเพราะว่าค่อยหาวันแต่ก็เพรเห็นมันจะมันน่าจะลงไปในหนองวันเลิกผลแล้วหนองไอ้พูนเดี๋ยวจะพาไปเบ่งสรุปแล้วคือจุดวัได้กินเลยอุตส่าห์ว่าจะมาหาเอาตัวใหญ่ๆเลยจังสิบแอลตัวหน่อยไปใส่ตัวหน่อยก็วันแต่ตัวใหญ่ก็วันแต่มันหายไปใส่มามันน่าจะลงไปในหนองเลิกผลหมดแล้ว ปลาดุกนะเออเฮือเสียดายปลาดุกโคตรตัวใหญ่เลยเขาได้มันซ้ำเดี๋ยวมีแต่ปลาคอโคตรหลายปลาคอกับปลาคอหนุอยตัวมีตัวใหญ่ใหญ่แหงนะมันออออออน่าจะลบไปทางนี้แหละทุกคนมาทางนี่แล้วก็คือมันจะเลิกจะไปทางนี้นะมันน่าจะไปทางหนองใหญ่นี่แล้วนี่มารวมตัวยุ่นหนองง่าย มันหนองใหญ่เลยตัวปลามันน่าจะมาอยู่ในหนองนี้หมดแล้วสรุปแล้วก็คือบัวได้ทุกคนอื่นแต่ห้าสิบในขอบปิดคลิปแค่นี้แหละอย่ามนทำบัวไดยยามาันอเป็นหยาง <c oughs> เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าเดี๋ยววาละก็ไปาไ,ไ,ไ,ไปมือหนาจะมาเบิ้งมือ